ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงและอำเภอสบเมยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่อำเภอแม่สะเรียงจากอิทธิพลของพายุบัวลอยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งหลายพื้นที่โดยมีนายวรศักดิ์พานทองในอำเภอแม่สะเรียงร่วมให้ข้อมูลจากนั้นได้ติดตามการฟื้นฟูบริเวณกาดริมยมตำบลแม่สะเรียงและการให้ความช่วยเหลือประชาชนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์ปริมาณน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
จากนั้นเดินทางไปมอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัยที่บ้านหนองป่าแขม บ้านทุ่งแล้งรวม สองร้อยสามสิบหก ชุด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่คง และเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุดินสไลด์ มอบเงินเยียวยาพร้อมสิ่งของช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ณ วัดน้ำดิบ และเดินทางไปมอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคผู้ประสบภัย บ้านป่าหมากหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่เสรียง สิบห้า ครัวเรือน
ส่วนที่อำเภอสบเมยนายคำผันโมกไทยสงฆ์ในอำเภอสบเมยรับคณะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมบรรยายสรุปความเสียหายที่โรงเรียนบ้านแม่สวดอำเภอสบเมยครับโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมให้กำลังใจตลอดจนให้ความมั่นใจว่าหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือและเร่งฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วด้วยเช่นกันนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าที่อำเภอแม่สะเรียง
หนัก